มาแล้วครับ สวัสดีกันด้วย อืมมาตีมอนต่อ มิสเตอร์ทีวี เล่นต่อ ก็จะเลเวลแปดกันเอ้ยเลเวลเจ็ดกันแล้วแหละ แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องกัน เปิดกล่องดูซิว่าจะได้ของดีๆไหม แล้วก็มาออก น่าจะออก skill น่าจะออก skill น่าจะออก skill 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 อืม skill skill เอส ไอ อืม อืมเก็บตังค์ไปแล้ว อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วโอ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอาแล้ว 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 ตอนนี้ นิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้ อืม อืมเย้เลเวลแล้วเลเวลเลเวลแปดเฮ้ยเลเวลเจ็ดเย้เราจะมาเปิดกล่องกันแล้วหาที่เปิดกล่อง ต้องหาที่เงียบๆใต้ต้นไม้ร่มๆเย็นๆ หาที่ใต้ต้นไม้เพื่อมา เปิดกล่องเปิดกล่อง อืมอะไรโอ้ เก็บแม่ เก็บแม่ เลเวลแปดลองใช้ในเลเวลแปดได้แล้วได้ได้ได้แล้วโอ้โหเลเวลเก้าก่อนถึงจะได้ อันนี้มาทำไมฮะทำไมมาทำไมอะไรเนี่ย ไอ้โอ้ยได้เยอะได้เยอะดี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  อันนี้นี้คุณจะฆ่า นี่เราจะใช้อันนี้แล้วเยโด ดีใจ เราต้องทำให้ได้ เดี๋ยวคุณพวกคุณจะได้เห็นกันว่าเลเวลแปดเป็นยังไง แล้วก็ต้องตีกัน ตีตีเข้าไป ตีมันเข้าไปเฮ้ ตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไป เก็บเลเวลให้มันขึ้นไป ไปตี ไปตีแม่งเลยไอ้สัตว์ไปตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งดิสัตว์ตีแม่งดิตีแม่งดิตีแม่งดิเออตีแม่งดินี่ นี่ตีแม่งดิตีแม่งดิ ตีแม่งดิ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 นี่ตีแม่งมึงดิ ตีแม่มึงดีตีแม่มึงดีตีแม่มึงดีนี่เอาไป เออลืมออก skill อู้เดี๋ยวต้องออก skill ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมฮัลโหลฮัลโหลท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังหรือเปล่า ฮัลโหลฮัลโหลท่านผู้ชมท่านผู้ชมฟังหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล Hello, it's me. And you don't know you know, ใช่บเดียปอปีแฮปูฟิก โอ้ เก็บตังค์นี่กัน นักโดสายแจ๊ะเอ้ยไม่ใช่สายโด โดโดโด ออกสกิลก็ดีกว่า เนี่ยออกสกิลไม่ได้ อืม รู้แล้วมันต้องใช้ตังค์ เข้าใจเข้าใจเข้าใจละ เนี่ยกดไม่ได้อะ มันจะมีหลายท่า อะไรวะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ไม่ตีไปเรื่อยๆปะไป ตีก็ได้ปะไปตีกัน ตีไปตีไปตี มึงมาเจอกูมึงมาเจอกูกันนี่ สายโหดก็ต้องทำอย่างนี้มีพลังมีพลัง ตีไปเข้ามึงกล้าโถควายเอ้ย ตกกระโปงนี่ต้องตีตีต้องตี ต้องตีสายโหดเราต้องจัดการ อืมสายโหดอืมอืม อืม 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 อืมโดนไอ้สัส ไอ้แก้แก้แก้ อืม อยากตายอ่ะอยากตายเอ๊ะตายสิพวกมึง ตายตายเขาลืมเพื่อนเพื่อน อืม ไปไป อืม อืม ไปไปไป ไป อืมอืมอืม อืม ตีไปตีไป ตีไป ตีผ่านนี้นะไม่ตีเจอกู อืม อืม เดี๋ยวเด็กเก็บ นี่นี่ก่อนนี่ก่อนเราต้องไปดู นี่นะ ก็ อืม อืม โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อยากรู้แปดเร็วๆเว้ยใช้แม่ก็ ตาโคตร ไปไหนดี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 ลงล่างกันเถอะ อย่างนี้มันต้องลงล่างอย่างนี้มันต้องลงล่าง ทำไมทำไมจะเอาจะเลือกให้คนมีคนตีแล้วเราไม่เราจะไม่ยุ่งกับคนอื่น เราไม่ยุ่งกับคนอื่น ตีไป ตีมันเข้าไปตีมันเข้าไป ตีมันเข้าไป เมาว่าไหมอ่ะ นายเรา นายใช้นี่เหมือนเราเลยอ่ะนายเวลอะไรอ่ะนายมีผมด้วยนะ นายเท่จัง ทำไมเรากากจังเนี่ย อะไรกันวะเนี่ยจะเก็บตังกูไม่ได้หรอก เราตีตังใครตังมันเว้ยรู้ป่ะ หาคนเก็บของไม่ได้เลยควาย ตีกูยังไงตีเข้า อืมตีไปตีไป โอ้ยอัดคลิปมันหนักขนาดนี้วะมึงนี่ช้าจังวะ เรื่องมากเกินไปนะเว้ย ขอจบคลิปก่อนแล้วกัน ฟังเออมาที นี่นี่เออ ไม่ให้หงุดหงิดต้องทำทีดี อืม อืม เก็บหินมาทำไม เก็บหิน มานะจะเอาใช่กับเราใช่ไหมล่ะจะเอากับเราไหมล่ะ จะเอาใช่ไหมล่ะนายอ่ะฮะจะเอาใช่ไหม ใช่ไหม เอาใช่ไหม โอ้โห เร็ว เอาใช่ไหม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 ฮะฮะ โอ้เขาก็ไม่บอกอย่าไปหยอง อย่าไปหยองอย่าไปหยอง อ่ะ ผมก็ขอจบคลิปด้วยเลเวลเจ็ดแล้วก็เปิดกล่องแล้วนะครับลาไปก่อน บ๊ายบาย เมกจอนทีวีอย่าฝาก subscribe กันด้วย